เป็นประจำทุกปีที่สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนในมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ไม่สะดวกเดินทางไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเดิม อาจเป็นเพราะต้องย้ายที่อยู่ ย้ายบ้าน หรือย้ายที่ทำงานใหม่ สามารถแจ้งขอเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลได้ปีละ 1 ครั้ง และสำหรับปีนี้ 2568 สามารถแจ้งเปลี่ยนสถานพยาบาลได้แล้ว ทำได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2567 เป็นต้นมา และทำได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 นี้ ช่องทางการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมปี 2568 ทำได้ 4 ช่องทางได้แก่ ช่องทางที่ 1 ยื่นแบบการเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ หรือสปส. 90-2 ที่สำนักงานประกันสังคมทำได้ทุกเขตพื้นที่สาขาและทุกจังหวัดทั่วประเทศ ช่องทางที่ 2 ทำรายการผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือที่ www.sso.go.th ช่องทางที่ 3 ทำรายการผ่าน Application ประกันสังคม SSO Plus และช่องทางที่ 4 ทำรายการผ่าน Line Official Account หรือ Line OA โดยเพิ่มเพื่อนใน Line ไปที่ @SSOthai เมื่อทำรายการสำเร็จสำนักงานประกันสังคมจะแจ้งรายงานให้ทราบ โดยผู้ประกันตนในมาตรา 33 จะแจ้งผ่านสถานประกอบการ และผู้ประกันตนในมาตรา 39 จะแจ้งผ่านทาง SMS ข้อความผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับสำนักงานประกันสังคม